สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ผิวไทยสงฆ์เป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองสิทธิ์และสนับสนุนงานคุ้มครองผู้บริโภคหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการวิชิตนามลักษณ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแวงนะครับซึ่งท่านคือชุดอนุกรรมการบริการสุขภาพของสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ พูดถึงชุดอนุกรรมการบริการสุขภาพนะครับก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับบริการสุขภาพญาติพี่น้องประชาชนผู้บริโภคโดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะเป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่ภารกิจของหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับงานคุ้มครองผู้บริโภค8ด้านนะครับบริการสุขภาพนะครับซึ่งมีผลงานโดดเด่นนะครับเป็นประจักษ์นะครับล่าสุดก็คือช่วยให้คนไทยนะครับที่ไร้สิทธิ์นะครับได้รับบัตรประชาชนมีเลข13หลักนะครับเพื่อเข้าสู่การได้รับบริการสุขภาพและการบริการด้านอื่นๆนะครับซึ่งท่านอาจารย์นะครับวันนี้อยากจะขอข้อมูลนะครับแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ได้ทำนะครับในชุดอนุของเรานะครับจนประสบผลสำเร็จเนี่ยนะครับมีจุดเริ่มต้นอย่างไรมีแรงบันดาลใจอย่างไรและขั้นตอนการทำงานเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับครับเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับ ครับ ก็สวัสดีครับ อีกรอบนะครับ ผมชื่อวิชิตนามรักนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแวงแห่งนี้นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแวงแห่งนี้เนี่ยเรารับผิดชอบ หมู่บ้านทั้งหมด 10 หมู่บ้านนะครับ ประชากรทั้งหมดก็คือ 5,678 คนนะครับ มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการ 5 คน แล้วก็พนักงาน 3 คนนะครับอสมทั้งหมด 132 คนนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการทำงานในเรื่องคนไทยไร้สิทธิ์ อันดับแรกคือผมเป็นอนุกรรมการอยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับ พอได้ไปประชุมร่วมกับทีมหน่วยจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ก็เลยได้พูดคุยถึงปัญหา พอดีมันตรงกับพื้นที่ผมพอดีคือมันมีประชาชนที่อยู่ในเขตรับผิดชอบผมเนี่ย เวลามารับบริการก็จะมีปัญหาเรื่อง เป็นคนไทยแต่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยจะมารับบริการ
อืม
ซึ่งเราเป็นผู้ให้บริการเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปฏิเสธก็ไม่ได้ เราจำเป็นต้องให้บริการ แล้วพอนั่งคุยกับผู้มารับบริการแล้วเราถึงทราบปัญหาว่า เอ๊ะทำไมเขาเป็นคนไทย เกิดที่เมืองไทยโตที่เมืองไทย
ครับ
ทำงานอยู่ที่เมืองไทยแล้วมาอยู่ในเขตพื้นที่ผมเนี่ย แต่ทำไมไม่ได้สิทธิ์ของคนไทย ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้ลงไปสอบสวน แล้วก็ติดตามผู้ป่วย
อืมครับ
เคสแรกนะครับ เคสแรกเคสนี้นะครับ
เป็นพี่น้องประชาชนนะครับผู้บริโภคในเขตพื้นที่เลย
ใช่ครับ อยู่ในพื้นที่ครับ
นะครับ ฮะไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเลข13หลักเลยงั้นใช่ไหมครับตามที่ไปขอสอบข้อเท็จจริงนะครับอาจารย์
ใช่ครับ คือเป็นคนไทย แต่เวลามารับบริการเนี่ย เราตรวจสอบ ทั้ง13หลักทั้งชื่อไม่มี
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ยังให้บริการเขาในฐานะที่เขา เป็นคนที่อยู่ในเขตรับผิดชอบเรามันเป็นหน้าที่เรานะครับถึงมีหรือไม่มีในเรื่องของด้านสาธารณสุขยังไงเราก็ต้องให้บริการอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
พอให้บริการแล้วเราจะปล่อยให้เขาเป็นคนไทยที่ไร้สิทธิ์อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็ทำงานตามหน้าที่แต่ว่าบทบาทจริงๆเราควรจะดูแลเขามากกว่านี้ทำยังไงเขาถึงจะเป็นคนไทยที่สมบูรณ์ไม่ไร้สิทธิ์นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมก็เลยลงไปติดตามที่บ้านเขานะครับตามไปร่วมกับอสม.แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะครับได้ทำการสอบสวนสืบสวนว่าเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงจนเป็นที่มาของการที่ขึ้นสิทธิ์เป็นคนไทยแล้วได้บัตรประชาชนมาจนสำเร็จครับ
อ่า ครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ชิ้นแรกเลยนะครับของหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคมีความสุขแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะครับได้รับบัตรประชาชนจากท่านนายอำเภอนะครับ
ใช่ครับ
เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับท่านให้เกียรติมอบบัตรแล้วก็บอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนท่านนี้
ใช่ครับ
นะครับได้อย่าง มีความสุขในวันนั้นนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่เรานะครับของหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร่วมกับท่านผู้อำนวยการวิชิตนะครับท่านก็ลงไปนะครับในวันนั้นนะครับวันที่มอบบัตรด้วยนะครับก็ถือว่าอีกท่านหนึ่งก็คือท่านประธาน
ครับ
ชุดอนุกรรมการ
ครับผม
บริการด้านสุขภาพของเรานะครับท่านอาจารย์จีรภาจีรกนกนะครับซึ่งมีการขับเคลื่อนงานตรงนี้นะครับเป็นทีมนะครับแล้วก็ขบวนขั้นตอนการทำงานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเร็วนะครับอาจารย์
ครับคือจุดเริ่มต้นเนี่ยในกรณีของเคสเนี้ยเราทำงานกัน ถ้าจะว่าเร็วก็ถือว่าเร็ว ในคนไทยที่ไร้สิทธิ์นะครับ
ครับ
เราเริ่มทำงานกันถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณเดือนพฤษภามิถุนา
อ๋อครับ
ที่เราประชุมอนุกรรมการเรานะครับแล้วทีนี้ผมพอดีผมมีเคสแล้วรู้เขาว่ามีปัญหาเงี้ยเพราะว่าตอนที่เขาฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยเขาก็อยากมาฉีดแต่ ก็ไม่สามารถที่จะหา13หลักได้ ไม่สามารถพิสูจน์สิทธิ์การรักษาได้แต่ทางรพ.สต.เราก็ให้เขาฉีดนะครับแต่เราก็จะเป็นการฉีดแบบ generate ในเรื่องของ13หลักขึ้นมาก่อนเพื่อให้เขาได้รับบริการเพราะเราถือว่าเขาอยู่ในพื้นที่เราแล้วก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่จะได้การให้บริการเราก็ให้แต่ว่ามันก็ยังคาใจผมอยู่จนนำไปสู่ว่าพอไปประชุมกับอนุกรรมการในเรื่องนี้ ก็เลยนำเสนอพอดีอนุกรรมการชุดนี้ก็พูดถึงคนไทยไร้สิทธิ์พอดีผมก็เลยได้โอกาสที่นำเสนอเข้าไป พอเราทำงานตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาเป็นการประชุมแล้วก็มีการลงพื้นที่นะครับ
ครับ
จนสำเร็จเนี่ยคือ คนไทยไร้สิทธิ์ที่ในพื้นที่ผมชื่อสายชนได้บัตรประจำตัวประชาชนก่อนปีใหม่ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้เขารวมประมาณก็จะประมาณเกือบ6เดือนถึงสำเร็จนะครับการทำงานนี้นะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้เขาก็เมื่อได้สิทธิ์ของคนไทยและในบทบาทของสถานบริการหน่วยบริการเราก็ดำเนินการขึ้นทะเบียนสิทธิ์หลักประกันสุขภาพให้เขาทันทีนะครับตอนนี้
อืม
นอกจากสายชนจะได้บัตรประชาชนและ
ครับ
สายชนยังได้สิทธิ์การรักษาเหมือนคนไทยนะครับหลังจากได้ ได้บัตรประชาชนจากท่านนายอำเภอนะครับวันที่ 28 ธันวา
ครับ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
นะครับ วันที่29ผมขึ้นทะเบียนสิทธิ์ให้สายชนแล้วสายชนนำบัตรประชาชนนี้มารับบริการ เป็นผู้ป่วย
อ๋อ
เป็นวันนั้นเลยนะครับก็เขามีความภูมิใจนะครับในคนไข้เห็นแววตาเห็นความรู้สึกของผู้มารับบริการที่เขาเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์มีสิทธิ์ของคนไทยโดยสมบูรณ์
ครับ อืม
อันนั้นคือความสุขของเจ้าหน้าที่เรานะครับถามว่ามันมีผลกับการทำงานในพื้นที่ไหมโดยตรงไม่มีแต่ว่าโดยอ้อมคนคนนี้นะครับสามารถรับบริการทางสุขภาพเหมือนกับคนไทยทั่วไปได้อันนี้คือสิ่งที่เราได้นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของรพ.สต.บ้านแวงนะครับเจ้าหน้าที่อสม.ที่อยู่ตรงนี้เมื่อมันมีเคสแรกเรากำลังพยายามที่จะค้นหาย้ำนะครับว่าต้องเป็นคนไทย
ครับ
ถ้าเป็นคนสัญชาติอื่นเราก็จะช่วยเหลือแบบคนสัญชาติอื่นซึ่งมันมีแนวทางอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคนไทยที่ไม่มีสิทธิ์ เราจะทำให้เขาเป็นคนไทยที่มีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ครับอันนี้คือเราตั้งปณิธานไว้อย่างนั้นครับก็ เคสแรกมันเป็นเหมือนแนวทางที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับเมื่อเราทราบแนวทางแล้วเราสามารถที่จะเอาแนวทางนี้ จริงๆตอนในบทบาทของอนุกรรมการนะครับข้อมูลที่เราได้คือในจังหวัดร้อยเอ็ดมีทั้งหมด152คน
อ่าครับ
152คนนะครับตอนนี้เราสำเร็จไปแล้ว1อีก151เราจะต้องช่วยกัน ถ้าเขาเป็นคนไทยโดยตรงจริงๆ
อืม
เขาจะต้องได้สิทธิ์เป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้น ในฐานะของอนุกรรมการตรงนี้
ครับ
เราจะดำเนินการและขับเคลื่อนต่อนะครับให้151คนที่เหลือหรืออาจจะมากกว่านี้ที่เขายังไม่ได้รับทราบถึงการดำเนินการของหน่วยเราตรงนี้
ครับ
เราจะทำให้เขารับทราบแล้วเข้ามาสู่จุดนี้โดยที่ เขาจะต้องได้สิทธิ์เป็นคนไทยเพราะว่าเขาเป็นคนไทยครับคนไทยไร้สิทธิ์เนี่ยเขาจะมีความลำบากตรงนึงคือในเรื่องสิทธิสวัสดิการการรักษาเนี่ยเข้าไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าเขาไม่มี13หลัก
ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งสิทธิ์ต่างๆที่เขาควรจะได้เหมือนกับคนไทยอย่างเช่นคนละครึ่งเอ่ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเอ่ย
ครับครับ
ถ้าเขาเป็นคนไทยไร้สิทธิ์เขาจะเข้าไม่ถึงตรงนี้แต่ถ้าเขาเป็นคนไทย
อืม
ที่มี13หลักเป็นคนไทยที่มีสิทธิ์เหล่านี้จะได้เหมือนกับคนไทยทั่วไปนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจในการดำเนินงานถึงมันจะเป็นเหมือนกับจุดเล็กๆแต่ว่ามันทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเปลี่ยนจาก
อ่า
จุดด้อย ในสังคมไม่กล้าเข้าสังคมกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติโดยทั่วไปไม่ต้อง ถ้าป่วยแต่ก่อนก็ซื้อยากินเอง
ครับ
ไม่กล้ามาเพราะว่า ไม่มีบัตรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ เขาเป็นคนไทย ที่ มีสิทธิ์
มีสิทธิ์
100% ครับผม
ถือว่ามีทั้งสิทธิ์มีทั้งเสียงนะครับสามารถที่จะออกสิทธิ์ออกเสียงได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับเดี๋ยวเลือกตั้งรอบหน้าประชาชนได้เลือกแน่นอน
นะครับ <laughs> นอกจากจะได้รับสิทธิ์นะครับการใช้บริการทางด้านสุขภาพแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าจากรัฐนะครับทั้งหมดที่ต้องใช้เลข13หลักนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าถึงได้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ นะก็
ก็เขาเป็นคนไทยเหมือนคนอื่นแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
มี 13หลักมีบัตรประชาชนเหมือนคนอื่นทุกประการตอนนี้เพราะฉะนั้นสาธารณชนสามารถมีสิทธิ์มีเสียงเหมือนคนไทย
ครับ
ทุกคนในประเทศไทยครับตอนนี้
ครับ ในนามนะครับ หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับซึ่งต้องพึ่งพานะครับหรือว่าขับเคลื่อนร่วมกันนะครับกับทีมอนุกรรมการทั้ง8ด้านนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการวิชิตนะครับนามลักษณ์นะครับท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการครับอนุกรรมการด้านบริการสุขภาพ นะครับของสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรามีความภาคภูมิใจนะครับร่วมกันนะครับท่านผอ.
ครับผม
นะครับ ที่เราสามารถขับเคลื่อนงานของหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยเฉพาะสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักนะครับของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูแลผู้บริโภคนะครับให้มีความสุขนะครับมีสิทธิ์มีเสียงนะครับตามสิทธิ์ของคนไทยนะครับในด้านของบริการสุขภาพและสิทธินะครับด้านอื่นๆนะครับของผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับยินดีให้บริการนะครับ 0800159440 นะครับโดยหัวหน้าอาภรณ์อัฏฐโสนะครับครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการวิชิตนามลักษณ์เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ